สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผมขาดหลุดร่วงนะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็มีตัวช่วยดีๆมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือเซตดูแลผมนะคะจาก G&T Organic นะคะ ซึ่งภายในเซตนะคะจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามเมย์ไปดูกันเลยค่ะ
ซึ่งภายในเซตนะคะจะมีอยู่ด้วยกัน สาม ตัวนะคะ จะเป็นแชมพูนะคะ conditioner แล้วก็ทรีทเมนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแชมพูขิงมะกรูดนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะน้องเขาจะมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ที่จะช่วยฟื้นฟูหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ลดอาการผมขาดหลุดร่วงนะคะ แล้วก็ยังช่วยควบคุมปัญหารังแคอีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดอาการคันหนังศีรษะได้ดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยให้ผมดูเงางามขึ้นอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นครีมนวดผมเซรามายเคราตินนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซรามายเคราตินนะคะโรสแมรี่ แล้วก็รากชะเอมเทศนะคะ ที่จะช่วยฟื้นฟูผมเสียจากความร้อนนะคะ หรือว่าจากการทำสีนะคะ ให้กลับมานุ่มลื่นนะคะ แล้วก็ยังช่วยเคลือบรักษาสีผมนะคะ ให้ติดทนนานขึ้นอีกด้วยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ทรีทเมนต์ White Sweet Lupin นะคะ ผงถ่านญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีสารสกัดจากถั่วลูปินนะคะ แล้วก็ผงถ่านญี่ปุ่นนะคะ ที่จะช่วยดีท็อกซ์เส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเรานะคะ แล้วยังช่วยลดอาการคันหนังศีรษะ แล้วก็ปัญหาอาการผมขาดหลุดร่วงได้ดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยให้ผมเรานะคะ กลับมาดูแข็งแรงขึ้นอีกครั้งค่ะ
หลังจากที่เมย์นะคะได้ลองใช้ยกเซตนะคะ รู้สึกได้เลยว่าผมขาดหลุดร่วงน้อยลงนะคะ แล้วก็อาการคันหนังศีรษะนะคะ แทบจะไม่มีเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผมดูนุ่มลื่นแล้วก็ดูสุขภาพดีขึ้นมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ซื้อยกชุดแบบนี้นะคะ เหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะเดี๋ยวเมย์จะแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ค่ะ